ครับสำหรับลูกค้าเจ้านี้นะครับ ก็คือเป็นคุณหมออยู่ที่โรงพยาบาลเลิงนกทานะครับ ขอบคุณคุณหมอแล้วก็ทีมพยาบาลมากเลยนะครับ ส่งห้องทำฟันนะครับโรงพยาบาลเลิงนะครับตัวนี้จะเป็นอ่ามาดูใกล้ครับ จะเป็นปลาร้าแซลมอนนะครับ ลูกค้าเลือกเผ็ดน้อยนะครับ อือหือปลาร้าแซลมอนเผ็ดน้อย เราทำให้ได้หมดนะครับ แล้วก็คุณหมอขอข้าวโพดมะม่วงด้วยครับหนึ่งร้อยบาทครับนะครับตอนนี้จะเป็นอ่าไม่ล้านะครับ ส่วนความเผ็ดนี้ปกติปกตินะครับ ลูกค้าสั่งมาได้เลยนะครับหนึ่งร้อยบาทครับอ่าเราจะมาตีใส่ถ้วยกันเนาะไม่เขาก็หิวข้าวปะเนี่ยเอาตอนแรกว่าหิวไหม อันนี้ปลาร้าเส้นนี้เราฟรีแยกนะครับ อืมอ่ะมะม่วงหลุดตอนนึงเหรอ อ่ะเดี๋ยวทดให้ นี่ <laughs> เยอะๆจ้าโอเคเราไปส่งนะครับ ขอบคุณนะครับ